สวัสดีค่ะทุกท่าน คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายนะคะ ดวงการเงินประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยพี่ฮันนี่ค่ะ เรามาดูกันสิคะว่าราศีของคุณนะคะ อาจจะมีสถานะทางการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะสถานการณ์ทางการเงินนะคะของชาวราศีธนูประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ทางการเงินเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เฮียนนี้ก็จะเลือกไพ่มาทั้งหมด สิบ ใบนะคะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เลือกไพ่มา ครบ สิบ ใบแล้ว เรามาดูกันว่าสถานการณ์ทางการเงินของชาวราศีธนูจะเป็นยังไงบ้าง ขึ้นมาใบแรกเป็น Nine of Cups นะคะ เดี๋ยวค่อยดูหน้าไพ่ทีเดียวแล้วกันเนาะ นะคะ เท่าที่ดูมาชาวราศีธนู ไพ่ขึ้นไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่เลย นะคะ อ่ะ ดูตามหน้าไพ่รวม ไม่ดีไม่แย่ อ่ะบอกตรงนี้เลยไม่ดีไม่แย่นะคะ นะ ไม่แย่อะไม่แย่ไม่แย่ ถามว่าไม่ดีตรงส่วนไหนไม่ใช่ไม่ดีเรื่องการเงินละ คุณมีเงินละบอกเลยนะใบแรกเป็น Knight of Cups นะถือถ้วยมาเลยนะก็จริงๆ Cup นี่เป็นไพ่ที่ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความรักครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะถือถ้วยมาเนี่ยแปลว่า ความรักอะไรเงี้ยดีมีคน support อยู่แต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยวันนี้วันนี้เราคุยกันเรื่องเงินเป็นหลัก นะ มันมีเหตุให้คุณต้องเสียเงินเกี่ยวกับครอบครัวในหลายด้านทีเดียวค่ะเพราะว่ามันขึ้นเจ็ดถ้วยมาเนาะ มันมีเหตุผลที่ทำให้คุณต้องเสียเงิน นะในหลายด้านนะคะซึ่ง มันไม่ได้ทำให้คุณ สะเทือนสักเท่าไหร่เลยค่ะพูดตรงๆว่าขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกจ้ะประมาณนี้นะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นเงินที่ไม่ได้เป็นก้อนใหญ่อะไรมากมายนะแต่ว่าเมื่อคุณเนี่ยต้องเสียเงินไอ้ที่ว่าเนี่ยไปแล้วเนี่ยต้องเสียเงินก้อนนี้ไปแล้วเนี่ยมันทำให้คุณเกิดความทุกข์ใจขึ้นมาอยู่นะทุกข์ใจบ้างอะไรบ้างซึ่งเงินที่คุณจะเสียเนี่ย เท่าที่ดูตามหน้าไพ่เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความเจ็บป่วยอะไรประมาณนี้ค่ะอาจจะต้องใช้เงินไปในการรักษาพยาบาลประมาณนั้นนะคะแต่ว่าหน้าไพ่ไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นการรักษาที่เอ่อ รุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการเสียเงินในครั้งนี้มันจะเป็นลักษณะค่อยๆเสียค่อยๆเสียไปเรื่อยๆทีละนิดไม่จบไม่สิ้นสักเท่าไหร่นะอันนี้พูดถึงเดือนกรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะนะพี่ฮันนี่จะดูประมาณเดือนละหนึ่งครั้งเนาะก็คือเป็นการเสียยิบยิบย่อยๆน่ะเสียเออเดี๋ยวก็เสียเดี๋ยวก็เสียเหมือนเวลา คล้ายๆว่าเราเออไปหาหมออย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการรักษาต่อเนื่องอาจจะสักสองหรือสามครั้งประมาณเนี้ย ซึ่งบางคนบอกว่าเออฉันก็อาจจะมีสิทธิ์การรักษาพยาบาลอย่างนี้ก็ต้องเสียหรอแต่อาจจะแบบก็ก็มีค่ารถหรือว่าเออค่าเดินทางค่าอำนวยความสะดวกต่างๆที่มันเสียเพิ่มขึ้นนะคะก็เลยก็เลยทำให้อาจจะจุกจิกใจบ้างเนาะ นะเอฟเฟกต์ในการเสียเงินที่ว่ามาเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกจุกจิกใจเพราะว่าจริงๆคุณน่ะไม่ได้มีปัญหาทางการเงินที่ใหญ่โตอะไรนะเป็นการเสียเงินก็จริงแต่ว่าเป็นการเสียเงินก้อนที่ไม่ได้ใหญ่อะไรนักนะ แต่ว่าเป็นการเสียเงินก้อนที่ยืดเยื้อยาวนานทำให้รู้สึกไม่สบายใจมากกว่านะเสียอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะนะดูตามหน้าไพ่จริงๆนะไม่อยากจะพูดว่าดีกว่าราศีอื่น <laughs> ดีกว่าราศีอื่นอีกคือมันมันพ่วงมาด้วยความทุกข์ใจดีกว่าการเสียเงินในครั้งเนี้ยมันพ่วงมาด้วยความทุกข์ใจความกังวลใจอาจจะกังวลใจที่เอ่อเห็นคนที่เรารักเจ็บป่วยแล้วก็เอ่อต้องต้องใช้เงินในการช่วยเขาอะไรเงี้ยทำให้เราทุกข์ใจในทางด้านนี้มากกว่าซึ่งเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องรองของความทุกข์ที่คุณมีเพราะคุณมีเงินให้เสียนะ อันนี้เป็นจุดดีนะคะต้องเสียเงินแล้วมีเงินให้เสียดีกว่าต้องเสียเงินแล้วไม่มีเงินให้เสียนะคะคุณเป็นประเภทต้องเสียเงินและมีเงินให้เสียและไม่ได้เป็นก้อนใหญ่เลยค่ะเงินที่คุณต้องเสียเป็นก้อนที่ไม่ได้ใหญ่มากอะไรนะคะแต่คุณจะไปกังวลเรื่องเกี่ยวกับ ความไม่สบายนะคะของคนที่คุณจะต้องเสียเงินนะคะ ทีนี้ดูจากหน้าไพ่นะคะมันก็มีไพ่ หกดาบขึ้นมาเนี่ยหกดาบเนี่ยมันแสดงถึงเอ่อ ความยืดเยื้อยาวนานนะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้ทำให้คุณมีความทุกข์ใจต่อไปอีกนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ได้ทุกข์ใจเรื่องการเงินหรอกอาจจะเป็นการทุกข์ใจเกี่ยวกับความเจ็บป่วยที่ทำให้คุณต้องเสียเงินมากกว่านะคะวิธีแก้ไขนะตามหน้าไพ่นะมันขึ้น The Hermit มาอยากให้คุณใจร่มๆสักหน่อยนะอยากให้คุณออก ยังไงตั้งสติสักหน่อยละกันนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเออ ก็ต้องก็ต้องตั้งสติอ่ะอืมนะนะนะบางทีเวลาคนเราอ่ะมีอุปสรรคในชีวิตหรือว่ามีปัญหาในชีวิตอาจจะต้องหยุดตั้งสติสักนิดนึงนะแต่ปัญหาก็ต้องแก้ไปนะไม่ใช่หยุดไปตั้งสติเลยประมาณนี้นะคะปัญหาก็แก้ไปนะแต่อยากให้ใจร่มๆสักนิดนึงก็มองพิจารณาถึงสาเหตุอะไรแบบนี้นะคะถ้ามันเป็นจุดที่ต้องเสียเงินมีความจำเป็นต้องเสียเงิน นะคะ มันจำเป็นต้องเสียก็ต้องเสียค่ะ อย่าไปเอ่อเสียดายหรืออะไรอย่างเงี้ยมากมายนะ ในกรณีที่เรามีเงินต้องเสียนะ อีกอย่างหนึ่งดูจากหน้าไพ่เนี่ยนะคะ คุณไม่ได้จำเป็นต้องไปทำงานหนัก เพื่อที่จะหาเงินมาด้วยซ้ำ นะ มันเหมือนเป็นการเสียเงินที่คุณมีอยู่แล้วอะเออ ก็ก็เสียดายไหมเสียดายสิคะเสียเงินก็ต้องเสียดายเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ บางทีเงินที่คุณมีอยู่แล้วอะเราไม่ได้บอกไงว่าเงินที่คุณมีอยู่แล้วมันมากหรือมันไม่มาก แต่ว่าจากหน้าไพ่เนี่ยค่ะเอ่อก็จะบอกว่าคุณมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องเสียเงิน นะคะ เมื่อมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องเสียเงิน คุณก็เกิดความเสียดายเงินธรรมดาแน่นอนอยู่แล้ว อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเจ็บป่วยอะไรแบบนี้ยิ่งกังวลเข้าไปใหญ่ แต่ว่าของคุณก็ สามารถผ่านมันไปได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะทำให้มีเรื่องจุกจิกใจเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ นี่ก็คือสถานการณ์ทางการเงินนะคะของชาวราศีธนูนะคะ